คุณผู้หญิงเบอร์สอง โดย อาริตา บทที่สิบห้า และที่แน่ๆก็คือว่า ทวิปิยาเริ่มเรียนรู้มากขึ้นว่ามีใครบ้างไม่ชอบตัวหล่อน การแสดงออกของคุณรังรองเหมือนจะฝังลงในใจของทวิปิยา สิ่งที่ทรงศรีไม่เคยได้รู้ คือตัวเธอเองเป็นคนปูพื้นความทะเยอทะยานให้กับทวิปิยาจนเด็กหญิงซึมซับ และทวิปิยาก็หมายมั่นปั้นมือจะเอาชนะให้ได้อีกด้วย สิ่งแวดล้อมตรงนี้ทำให้ทวิปิยารู้เกินตัวหลายอย่าง หล่อนไม่เคยมีความคิดจะเอาชนะคนที่ดีกับหล่อน แต่กับคนที่แสดงออกว่าไม่ต้องการหล่อน ทวิปิยาจดจำไว้ได้หมด แต่เด็กหญิงเก็บงำเอาไว้เบื้องลึก และปลายปีนั้นเองก็มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นทาริกาสมสารมาหาพี่สาวและพี่เขยในสภาพของคนตั้งท้อง ทวิปิยาถูกกันออกมาก็จริง แต่หล่อนก็ได้รู้ว่าทาริกาท้องไม่มีพ่อ เด็กหญิงมองทาริกาด้วยแววตาที่ทำให้คนถูกมองร้องกรีด ทรงศรีเองก็ตกใจ อะไรกันอีกล่ะทา เธอเจ้าอารมณ์แรงเสมอนะ นางเด็กนั่นมันมองทาแล้วมันก็ยิ้มเยาะทรงศรีกอดทวิภาเอาไว้ นิ้วหน้าเล็กน้อย นี่เธอยังไม่ยอมเรียกลูกสาวพี่ดีกว่านี้อีกหรือ ใจคอเธอจะกระด้างไปถึงไหน ลูกสาวพี่นะทา ในเมื่อเธอเองกำลังต้องการความช่วยเหลือของพี่ เธอก็น่าจะยอมรับลูกสาวพี่บ้าง ทาริกาเม้มปากเข้าหากัน ทิฐินั่นเองทำให้หล่อนรู้สึกโกรธ และในที่สุดหล่อนก็ออกปากมาในรูปแบบของการประชดประชันจะต้องให้ทาเรียกมันว่าคุณหนูไหมล่ะคะ กี่หนแล้วที่เธอวกกลับมาตรงนี้ พี่ขอแค่ว่าให้เธอยอมรับลูกสาวของพี่ อย่างน้อยก็แลกเปลี่ยนกับการจะให้พี่ยอมรับลูกของเธอละ พี่ศรีพูดต่อหน้าเด็กนิ้วหรือคะ มิน่าเล่ามันถึงกล้ายิ้มเยาะ มันรู้ ปิยาแค่หกขวบ แกไม่รู้ แต่ทาว่ามันรู้ ถึงจะรู้ก็ให้รู้ว่าปิยาจะมีน้อง น่าขันนะเธอยังมีแรงจะดุว่าคนโน้นคนนี้ แต่เธอไม่มีแรงจะตำหนิสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ถ้าจะกำจัดเด็กนี่ก็ได้ ทรงศรีส่ายหน้า อย่าพูดเลยทา ถ้าเธอยอมทำแบบนั้น เธอคงไม่วิ่งมาหาพี่ เธอไม่กล้าจะทำ เพราะเธอดีแต่รักสนุก แต่กลัวที่จะขึ้นไปนอนถ่างขาเอาออก พี่ศรี ทาริกาเสียงหลง พูดอะไรออกมาคะนั่น รู้ไหมคะว่ามันเป็นคำพูดหยาบคายมาก พี่ศรีพูดกับน้องสาวของตัวเองถึงขนาดนี้เหมือนเป็นการซ้ำเติมกันนะคะ ทารึสมสารด้านหน้ามา เพราะหวังว่าอย่างไรซะตรงนี้ก็เป็นพี่ เป็นครอบครัวของทาเองไม่ได้เป็นใครอื่น ทรงศรีผลักทวิปิยาไปหาพเยียให้พาออกไปที่อื่น เธอหยุดลงเพื่อจะพูดกับทาริกาให้รู้เรื่องกันไป ที่พี่พูดเพราะก่อนหน้านี้เธอจำได้ไหม พี่บินไปหาเธอตักเตือนเธอ แต่เธอกลับบอกว่าพี่ยุ่งมากเกินไป พี่ไม่ควรจะเตือนเธอ เพราะคนอย่างเธอทำอะไรรอบคอบเสมอ แล้วอะไรเล่าที่มันเติบโตในท้องของเธอน่ะ ความรอบคอบของนักศึกษาปริญญาโทหรือเปล่า เธอกลัวตาย พี่รู้ เธอทนไม่ได้ที่จะนึกวาดภาพไปว่าหากเธอไปขึ้นเตียงกำจัดเด็กคนนี้ เธอจะรอดกลับมาไหม เธอกลัวจะเจ็บ ทั้งที่จริงๆพี่ว่าไม่แตกต่างกันนักหรอกกับการทำให้ท้องหรือการกำจัด ทาริกามีริมฝีปากสั่นระริก หนึ่งเพราะความโกรธ สองเพราะความสะเทือนใจ เพราะทรงศรีพูดจาได้ทิ่มแทงใจเป็นอันมาก แล้วเธอยังไม่สำนึก เธอยังเชิดหน้าเหมือนเธอไม่ได้ผิด เพราะมีคนให้ท้ายเธอ คุณแม่อยากได้หลานของตัวเอง พี่สุธาก็เหมือนกัน อย่างน้อยตรงนี้พี่ศรีจะต้องรับเลี้ยงเป็นลูก ก็รู้ว่าเทือกเถาเหล่ากอของมันเป็นยังไง ก็รู้แค่ทางเธอ เสียงของทรงศรีเยือกเย็นจัด แล้วเทือกเถาของพ่อมาเล่า คนไทย แน่นะว่าใช่ ไม่ใช่คลอดลูกออกมาแล้วผมทอง ตาสีฟ้า หรือไม่ก็ตัวดำผมหยิก เท่านั้นเอง ทาริกาก็กรีดโหยหวน หล่อนทำเหมือนถูกแทงเข้าที่หัวใจก็ไม่ปาน พี่ไม่ได้พูดเกินเลยไปไม่ใช่หรือ เพราะตอนเธอสนุกสนานมากๆน่ะ เธอควงรอบตัวแบบอินเตอร์เลย แล้วหากเธอมั่นใจเป็นตัวเป็นตน เธอก็คงจะได้ตัวพ่อมันมาด้วย เพราะพ่อมันไม่มีอะไร ทาริกาเถียงเสียงสั่น อีกทั้งเนื้อตัวก็สั่นไปหมด เพราะความโกรธที่ครอบงำอยู่นั่นเอง มันอยากจะยอมรับเหมือนกัน แค่อยากจะยอมหรือ หรือพี่ศรีอยากจะเห็นน้องเขยเป็นแค่นักเรียนไทยที่มาล้างจานอยู่ที่นี่ แล้วทางกรุงเทพไม่มีอะไรเลย หากรู้ก่อนหน้านั้นทาก็คงไม่ยุ่งด้วยเหมือนกัน แต่เพราะทาถูกหลอกเข้าใจไหมคะ ช่างน่าสงสาร เตรียมตัวไว้เถิด เธอจะต้องไปเก็บตัวที่เมืองไทย แล้วพี่จะตามเธอกลับไป ครั้งนี้พี่ช่วยเธอ อย่างน้อยเธอจะต้องสำนึกไว้บ้างว่า ลูกเธอหากจะโอนมาให้เป็นลูกพี่ ก็จะไม่แตกต่างจากปิยา พี่จะถือว่ารับลูกเขามาเลี้ยง และแตกต่างจากปิยาตรงที่ ปิยาน่ะพ่อแม่เต็มใจให้เกิด ไม่ได้เกิดมาเพราะรักสนุก และเผลอไผลพลาดไป แต่ลูกเธอน่ะไม่ใช่ ทีนี้ดูทีสิว่าเธอยังจะมาเหยียดหยามปิยาอีกไหม ลูกเธอจะอยู่ในสภาพเด็กแบบเดียวกัน ถ้าพี่ศรีจะเมตตาต่อลูกของทาแค่ยืมเป็นแม่ แต่ทาจะรับผิดชอบลูกของทาเอง ทรงศรีเดินหนี ไม่ได้เห็นแววตาอาฆาตมาตร้ายของทาริกา เพราะคนอย่างทาริกา เมื่อถูกทำให้เจ็บและยังได้อาย หล่อนยอมไม่ได้ หล่อนจะต้องเรียกร้องเอากลับคืน และตอนนี้ทาริกาพุ่งเป้าไปยังสุธา เพราะเขาดูมีน้ำใจกับหล่อนมากกว่าทรงศรีเป็นไหนๆ พเยียต้องคอยปิดหูของทวิปิยาเอาไว้ ไม่ให้ฟังเสียงกรีดกรีดเสียงกลาดเกลี้ยวของทาริกา แต่เด็กหญิงมีคำถามให้นิ่งงัน ณทาท้องกับใครคะ พเยียตอบไม่ได้ ณทาท้องจะมีน้อง น้องของหนูไงล่ะ แต่ไม่ใช่ลูกของคุณแม่ คุณแม่จะเลี้ยงเป็นน้องหนูไงล่ะคะ เลี้ยงแบบเลี้ยงปิย่านี่เหรอ แล้วณทาล่ะคะ ณทาจะต้องเข้ามาวุ่นวาย โถแม่คุณ ตัวเท่านี้ก็รู้แล้ว พเยียกอดร่างเล็กๆนั่นเอาไว้ในอ้อมแขน นางเองก็นึกกลัว และตกกลางคืนที่มีโอกาสอยู่กันกับทรงศรีตามลำพัง นางก็ออกปากเอ่ยถามในเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาที่สุด แน่ใจนะคะว่าจะรับเอาไว้ จะให้ฉันทำยังไงล่ะพี่พเยีย คุณแม่ก็รบเร้าให้ลงเอยกันตรงนี้ ให้ฉันรับเป็นลูก ความขายหน้าครั้งนี้คุณแม่วางแผนมาเสร็จสรรพ ท่านจะให้ยายทากลับไปคลอดที่กรุงเทพ หายหน้าไปจากสังคมทางนี้เป็นปี ฉันเองก็ต้องตามไปด้วย คุณทาคนเดียวทำให้ปั่นป่วนกันไปหมด พี่เยียไม่กลัวยายทามาได้ยินแล้วถอนงอกเอาหรือ ไม่กลัวค่ะ เธอทำตัวเหลวไหลเอง ทำได้ยังไง ฮ่า เป็นสาวสวยๆน่าจะทำตัวให้ดี ไม่ใช่ร่อนไปร่อนมาจนเจอดีเข้าให้เต็มเป่า แล้วตัวเองก็หาทางออกไม่ได้ ต้องเดือดร้อนกันไปหมดทุกคน คุณจะกลับไปกรุงเทพแล้วทางนี้ล่ะคะ จะทำยังไงกันดี เอาคุณปิยากลับไปด้วยไหมคะ แกกำลังเรียนภาษาเข้าที่เข้าทาง ฉันคงจะไปไปมามาฝากเอาไว้กับพี่พเยียที่บ้านพี่โสแล้วกัน แล้วคุณสุธาล่ะคะ สุดแท้แต่เขา หมู่นี้เขาเองก็ร่ำร้องอยากเปลี่ยนงาน เธอท้อใจกับเขา สุธานั้นเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง หลายหนที่ทรงศรีคิดว่าหากเธอมีโอกาสกลับไปยืนเป็นนางสาวใหม่ เธออาจจะไม่เลือกหนุ่มหล่อรูปงามอย่างสุธา และก่อนจะตกลงปลงใจกับใคร จะขอดูให้ถี่ถ้วนก่อน แต่มันก็สายเกินไปสำหรับเธอเสียแล้ว พี่เห็นเขาเอาใจคุณทาดีดี ทรงศรีอึ้งไปสักพัก พี่เยียอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้อีกไหม ระวังไว้บ้างเถอะค่ะ มดก็ไม่ใช่จะหมดเชื้อ น้ำตาลก็ฉ่ำเยิ้ม ฉันจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นซะดีไหม คุณศรีคะ พี่จะบอกให้นะ เรื่องทำนองนี้น่ะ เกิดขึ้นในครอบครัวไหนแล้ว ไม่มีวันสงบสุขหรอกค่ะ เขาก็น่าจะสำนึกว่าเขาเป็นพี่เขย พเยียได้แต่หัวเราะ แล้วมองทรงศรีเหมือนจะปลง คุณน่ะเป็นคนดีเกินไป ดีหรือ เมื่อตอนบ่าย เยทายังว่าฉันโหดร้าย ฉันพูดจาหยาบคายทิ่มแทงใจแก ถ้าคุณทาเป็นลูกพี่ จะจัดการให้หนักเลยค่ะ เพราะเธอทำเกินงาม แล้วเชื่อพี่เถอะค่ะ ลองได้เสียมาแล้วหลายครั้งหลายหนด้วยกัน มันจะชินชา อีกหน่อยก็จะเป็นว่าเสียได้ง่ายๆ สบายๆ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เรื่องพวกนี้มันเหมือนการลองยาเสพติด คือลองแล้วเลิกไม่ได้ ต้องมีติดตามมา เจ้าประคุณเอ้ย จะไปมีตรงไหนก็ไปนะคะ ขอให้ไปมีไกลๆ อย่าได้มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้เลย พเยียยกมือไหว้บนบานท่วมหัวเลยทีเดียว สุธาแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อหล่อนมากกว่า เขาตื่นเต้นที่จะได้รับลูกของทาริกาไปเลี้ยงเป็นลูกของตัวเอง เพราะเขาต่อต้านทวิปิยามาแต่แรก และการยอมอ่อนข้อลงไม่ใช่นิสัยของสุธาอีกด้วย พี่ศรีว่าทามากมาย หล่อนบีบน้ำตาออดอ้อนเขา ซ้ำเติมเหมือนว่าทาน่ะไม่รักดีเอง ศรีเป็นคนปากร้าย จริงอยู่ที่คนอื่นมองว่าเธออ่อนหวาน แต่เวลาพูดทำร้ายน้ำใจกัน ศรีพูดได้น่ากลัวมาก คุณพี่กรุณาเด็กด้วยนะคะ ทายังหวั่นๆว่าจะไม่เทียมเท่านางหมวยนั่น พี่ไม่ยอมนะ พี่รับเอง พี่จะเป็นพ่อ เขาหมายมั่นปั้นมือ และเขากับทาริกาก็มีท่าทีสนิทสนมกันเกินงาม แม้แต่โสภาพันธ์ยังอดออกปากเสียไม่ได้ แต่ทรงศรีก็จะรับฟังไปอย่างนั้นเอง หลังๆมานี้สัมพันธ์ทางกายของเธอกับสุธาห่างเหินกันไป เพราะทุกครั้งคราที่เขาขอนอนกับเธอ ทรงศรีจะปวดร้าวมากไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ ทางกายคือเขารุนแรงใส่เธอ เขามีความปรารถนาต้องการราวกับคนบ้า กระทำเหมือนข่มเหงกันมากกว่าจะเป็นความรัก และทางใจคือ เธอไม่ได้มีอารมณ์สนองตอบอันราบรื่น เธอรู้สึกต่อต้านลึกๆ เธอมองไปว่าการเป็นผัวเมียไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้ ซึ่งเป็นการมองคนละมุมกับสุธา และทรงศรีต้องไปกรุงเทพก่อน เธอบินไปคนเดียว สุธายังไม่ได้ตามไปด้วย และทาริกาก็ยังคงอยู่ต่อ ด้วยต้องทำเรื่องพักการเรียนไปปีหนึ่งก่อน ช่วงเวลานี้เอง จึงเป็นจังหวะเหมาะกับมดและน้ำตาล ที่เคยชม้อยชไม้รู้ท่าทีกันมาก่อน ทาริกาไม่ได้หวงแหนตัวเองสักนิด หล่อนพร้อมจะให้ และสุธาก็สุดหักห้ามใจตัวเองได้ เกมพิศวาสถึงเนื้อถึงตัวจึงเกิดขึ้น และไม่ได้ยับยั้งชั่งใจกันเสียเลย ทวิปิยาเป็นคนเข้ามาได้เห็น เพราะประตูห้องไม่ได้ล็อก และทวิปิยาก็คิดว่าสุธายังไม่ได้กลับจากทำงาน และคิดว่าทาริกานอนหลับอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่ง หล่อนเปิดประตูเข้ามา ภาพบนเตียงนอนคุณแม่ของหล่อนจึงปรากฏเต็มตา ทวิปิยาอ้าปากค้างอยู่ตรงนั้นนั่นเอง มองดูร่างเปล่าเปลือยของคนสองคนที่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน ทาริกาได้สติก่อนสุธา หล่อนร้องอุทานออกมาว่านางเด็กบ้านั่นมันแอบดูเราค่ะพี่สุธา สมองเล็กๆของเด็กหญิงทำงานหนักเกินตัวในสิ่งที่ได้เห็น แต่ก็ไม่ได้ถึงกับตัวสั่นงันงกเพราะความตกใจแต่อย่างใด เพราะเคยเห็นมาก่อนนั่นเองกับสภาพในท่วงทำนองนี้ อีหมวยออกไปนะ เขาลุกส่งเสียงกลาดเกลี้ยวใส่ นี่เตียงคุณแม่ เจ้าหล่อนบอก จะฟ้องแม่แกหรือ ไม่ฟ้องแต่มันน่าเกลียด อีนางนี่วอนซะแล้ว ทวิปิยาไม่ได้กลัวเงื้อง่าของสุธาสักนิด ตอนเขาถลันลุกขึ้นยืนเต็มตัวนั้น ข้างหลังของทวิปิยาก็มีพเยียที่เพิ่งกลับมาจากซื้อของสดปรากฏขึ้น นางร้องวีดแทนทวิปิยา และสุธาก็หน้าม้าน ส่วนทาริกาคว้าผ้าห่มปิดตัวแทบไม่ทัน อะไรกันคะ อะไรกัน นางเสียงหลง พวกคุณสองคนทำบัดสีอะไรกันนั่น พี่พเยียหุบปากให้แน่นนะ ใช่ ทาริกาเสริม อย่าบอกพี่สีล่ะ พ่อคุณแม่คุณ เด็กมันเป็นตัวไม่ครบหรือคะ ถึงจะต่อจะเติมให้มันเต็มอ่ะ หรือคุณสุธาตะขิดตะขวงใจจะรับเป็นลูก เลยขอมีส่วนร่วมเข้าบ้าง ไปค่ะ คุณปิยาอย่าอยู่ตรงนี้ น่าเกลียดน่าชังนักหนา คุณผู้หญิงเบอร์สอง โดย อาริตา บทที่สิบหก แม่สี แม่รู้นะว่าเธอไม่อยากจะช่วยน้อง เพราะเธอเกลียดน้อง ทรงศรีมองดูมารดาเหมือนจะเคืองใจ เพราะที่เธอพูดออกมาทั้งหมดนั้นหาความน่าฟังไม่ได้เลย เสียงตอบโต้ของเธอจึงชายเย็น คุณแม่เอาอะไรมาวัดว่าสีเกลียดยายทาล่ะคะ มันจริงไหม ไม่จริงค่ะ ทาเป็นน้อง ที่ตักเตือนกันรุนแรงเพราะรัก เพราะความหวังดี ถ้าเกลียดนึกหรือคะว่าสีจะยอมมาขนาดนี้ คุณแม่พูดจาทำร้ายน้ำใจสีเกินไป คุณทับทิมเลยหน้าเจื่อนไป คุณแม่น่ะเข้าข้างทามากเกินไป จนกระทั่งแกปล่อยตัวจนท้อง สียังไม่ได้ยินคุณแม่ตำหนิติเตียนแกเลยสักคำ แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาเล่า เธอทำเสียงอ่อนใจ ก็ท้องแล้วถ้าจะกำจัดแน่ใจนะว่ายังไงจะไม่ตายคาเตียงน่ะ ยิ่งน่าเกลียดใหญ่ ใครได้ยินข่าวเข้าจะอับอายขายหน้า แล้วที่ปล่อยให้ท้องไม่น่าอายกว่าหรือคะ เราจะเก็บตัวยายทาเอาไว้จนกว่าจะคลอด เวลาไปฝากท้องก็ชื่อเธอ อาศัยตรงนี้หน่อยเถิดได้ไหม คุณแม่ลงทุนขอมาเอง ไม่ได้จะเป็นไปได้หรือคะ สีไม่อยากใจร้ายกับคุณแม่ เดี๋ยวจะบาป แล้วเธอก็ถอยหนี คุณทับทิมมองตาม ทำตาเหมือนจะค้อนกันก็ไม่ปาน แม่สีนี่ก็เหลือเกิน ที่นางเด็กหมวยเต็มใจรับมา นี่มันหลานแท้ๆ ยังไงซะก็เลือดเนื้อเชื้อไขนับได้สนิทใจ กลับกระบิดกระบวนทำชักสีหน้าอย่างโน้นอย่างนี้ ทรงศรีก้มลงกราบกับพื้นไปแล้วจึงเงยหน้าขึ้น สบตากับพระภิกษุที่ทอดตาลงมอง ยิ้มเปี่ยมไปด้วยเมตตาบริสุทธิ์ ทำให้จิตใจรุ่มร้อนของเธอเต็มตื้นขึ้นมาและเยือกเย็นลงได้ กำลังร้อนมาเชียวค่ะ รู้แล้วโยมแม่มาวันเว้นวันกำลังจะย้ายหนี ได้ด้วยหรือคะ จะย้ายหนีแบบไหน ก็ว่าจะยกไปทั้งกุฏิ เอาให้โยมแม่มาถึงแล้วช็อก แล้วท่านก็หัวเราะ ไม่ดีนะ ไม่ดีเลย แค่คิดก็บาป นี่ยังพูดออกมาดังๆ แต่เห็นไม่มีใครนอกจากโยมคนเดียว ไม่มีคนอื่น โยมแม่มันมาหามาพูดให้ฟัง ที่จริงก็ไม่ควรจะมาพูดให้ท่านฟัง แต่อย่างว่าแม่คงกลุ้ม เหมือนที่มาวันนี้ก็ร้อนใจเหมือนที่แม่ได้มาหาท่าน โยมน้องใช่ไหม ไม่อยากรับนะคะ กลัวมีปัญหา แต่ทำอย่างอื่นไม่ได้ มันอยู่ที่การเลี้ยงดูนะ เสียงตอบเนิบช้า โยมพี่ก็มีความสามารถ ถ้าได้เป็นศิษย์ขาดเลยคงจะสามารถนะคะ แต่ยายทาจะยอมเด็ดขาดหรือเปล่าไม่รู้ได้ แม่กันลูกกันคงจะมีสายใยอยู่บ้าง แต่รอดูไปก่อนดีกว่า เด็กนั่นก็ไม่ได้เกิดจากความเต็มใจไม่ใช่หรือ พูดไปก็เท่ากับปลักปลำน้อง ทรงศรีพึมพำ ยังไงซะนั่นก็น้องผิดพลาดพลั้งไป โยมพี่เป็นคนดีมีน้ำใจงาม เห็นไหม กว่าจะแสดงน้ำใจงามออกมาได้ ก็ต้องผ่านการอดทนอดกลั้นไม่น้อยนักหรอกค่ะท่าน แล้วล่วงหน้ามาก่อนหรือ แม่ให้กลับมาค่ะ ยายทาคงจะตามมา แต่มาแล้วต้องเก็บตัวเงียบ คงจะมีเฉพาะคนในบ้านได้รู้ คลอดเสร็จยายทาจะกลับไปก่อน ส่วนดิฉันก็ยังต้องอยู่ต่อ แต่ระหว่างยายทามาอยู่กรุงเทพ พี่คงจะไปไปมามาห่วงทางโน้น ห่วงปิย่านะคะ ยิ่งนับวันยิ่งรู้ความยิ่งได้ดั่งใจ ปีหนึ่งแล้วภาษาดีขึ้นไหม ก็ดีค่ะ ใหม่ๆสิคะ ไม่รู้ว่าแกจะเอาทางไหน ทางโน้นหรือทางนี้ แต่ตัวดิฉันตั้งใจว่าจะเลี้ยงแกให้เป็นคนไทย แต่ตอนนี้ออกชื่อเรียกเป็นฝรั่งตามเพื่อนทางโน้นแล้วค่ะ ถ้าเติบโตในสิ่งแวดล้อมทางโน้นก็ต้องเป็นทางโน้นล่ะ คิดว่าจะให้แกเรียนหนังสือแล้วกลับบ้าน โยม เพื่อนฝูงไม่มีทางนี้ไม่กลัวจะลำบากหรือ แต่ตัวดิฉันเองยังคิดอยากจะกลับบ้านเสมอ ที่ต้องไปเมืองนอกน่ะ เพราะสุธาต้องไปทำงาน นี่เขาก็ออกปากเปรยแล้วนะคะว่าจะลาออก แล้วจะไปทำอะไร ยังไม่รู้แน่ชัดเลยค่ะ เธอไม่อยากจะบอกกล่าวเรื่องความสัมพันธ์อันงอนแง่นกับผู้ทรงศีล เพราะรู้ว่าไม่เหมาะเลย ก็สุดแท้แต่เขา ให้เขาเลือกเอาเอง ยังไงซะ ดิฉันก็ไว้วางใจเขาเป็นผู้นำครอบครัวก็ให้เขานำไปข้างหน้า ตอนนี้เขามีเรื่องต้องคิดหลายอย่าง ไหนจะเรื่องงานของเขา ไหนจะเรื่องลูกคนใหม่ เขายอมรับได้ไหม ดีกว่าจะให้เขารับปิย่ามากเลยค่ะ เขายังรับไม่ได้อีกหรือ ยังเลยค่ะ ยังทำเหมือนปิย่าไม่มีตัวไม่มีตน เด็กก็เลยไม่ยอมเข้าหน้าเขาด้วยเหมือนกัน ท่านไม่ยอมต่อปากต่อคำด้วยอีกเลย แต่ทรงศรีนั้นไม่รู้ว่าการนิ่งเงียบนั้นหมายถึงสิ่งใด วันข้างหน้าดิฉันยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดเรื่องดีหรือเรื่องร้าย แต่เวลาผ่านไปนี่ดิฉันยิ่งรู้สึกผูกพันกับปิย่าเหมือนลูกในไส้ ท่านคงจะว่าได้ว่ายึดติดนัก การยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่ของดี แต่ดิฉันก็ห่วงปิย่าค่ะ ห่วงมาก ในครอบครัวก็ไม่เห็นใคร พี่เทวีก็อยู่ไกล ยายทาก็ไม่ได้เรื่อง ท่านก็มาบวช แต่หากจะว่ากันไปก็เห็นแต่ท่านที่จะฝากฝังยายปิย่าได้ ท่านหัวเราะ นั่นเด็กผู้หญิงนะ หากเป็นเด็กผู้ชายจะรับตัวมาเป็นเด็กวัด ถึงจะเป็นเด็กผู้หญิงก็ฝากละค่ะ โยมแม่ยังเกรงท่าน ยายทาก็ไม่มาข้องเกี่ยว โยมพี่ก็ยังอยู่ ยังไม่ไปไหน ฝากไว้ก่อนไม่ได้หรือคะ เพิ่งพูดอยู่แท้ๆว่ายึดมั่นถือมั่นไม่เป็นของดีเลย มิหนำซ้ำจะเอามาให้พระต้องยึดมั่นถือมั่นซะเองปะไร ฝากด้วยคนหนึ่งเถอะค่ะ เคยพามาฝากฝังหนก่อนแล้ว ขอย้ำคิดย้ำทำเรื่องเดิมอีกสักหน โยมแม่รู้เข้าจะว่ายังไงบ้างนี่ ก็คงจะเคืองขุ่นใจไปอีกหลายวันทีเดียวล่ะค่ะ นี่แน่คุณจะหยุดพูดคุยกันบ้างได้ไหม เดินผ่านแล้วจ้ำอ้าว เสียงนั่นทำให้สุธาชะงักเท้าอยู่ ค่อยๆหันกลับมามองหน้าคนที่ทำเสียงแข็งใส่เขา ยังไม่ได้พูดออกมาแต่แววตาที่ตำหนิติเตียนประหนึ่งว่า เสือก แต่พเยียจะเกรงกลัวก็หาไม่ นางจ้องตาตอบกับเขา เพราะนางถือหลักว่านางไม่ได้ทำสิ่งใดผิดแต่เขาสิที่ทำผิด มีอะไร เรื่องคุณกับคุณทานะสิคะทำไม คุณจะแก้ตัวไหมกับเธอนะหรือ ใช่ค่ะเพราะพี่เห็นว่าคุณทำอะไรลงไปไม่ใช่กงการของเธอคุณปิยาก็เห็นคืนพูดจะตบปากให้ฟันร่วงนี่มันหายหัวไปไหนไปเรียนหนังสือค่ะพเยียเห็นเงาวอบแวบก็นึกเดาได้ว่าน่าจะเป็นทาริกา นางเลยออกปากประชดต่อคุณหนูน่ะตั้งใจเรียนเขียนอ่านจริงจังตัวจ้อยเท่านั้นมีสติรู้คิดว่ามาเรียนหนังสือไม่ใช่มาทำอย่างอื่น เท่านั้นเองทาริกาก็ถลันออกมา พี่เยียว่าใครอ๋อคุณทาอยู่บ้านหรือ นางทำเสียงเหนื่อยๆบ้านเงียบกริบเห็นแต่คุณสุธาไม่นึกว่าคุณทาก็อยู่หรือหลบกระทำกันเงียบๆไม่มีซุ้มเสียงเก่งนี่พี่เยียพูดดีๆนะรู้บ้างสิว่าตัวเป็นใครและนี่ใครก็ใครล่ะคะทำตัวให้ตีเสมอได้ก่อน ยอมรับว่าตีเสมอใช่ไหมทาจะฟ้องคุณแม่ แล้วยังไงล่ะคะจะให้คุณทับทิมวิ่งมาถึงอเมริกานี่หรือคะคำถามเยาะๆเธอคงจะยอมมาเพราะเธอกลัวเครื่องบินจะแย่แต่พี่เยียไม่มีสิทธิ์มาแดกดันทากับคุณพี่เลิกซะสิคะเลิกประพฤติชั่วหุบปากนะพเยียสุธาลมออกหู ตวาดกลาดเกลี้ยวอย่างยิ่งคืนพูดอีกคำจะโดนดียิ่งทำร้ายกันจะยิ่งพูดไม่หยุดจะเลิกไหมล่ะคะที่ขอขอกันนี่น่ะขอให้เลิกทำแบบนั้นทำไมไม่หักห้ามใจตัวคุณทาก็ท้องคุณสุธาก็น่าจะรู้ว่าคุณทาก็น้องเมียคุณศรีหรืออุตส่าห์บินไปกรุงเทพเพื่อจะหาทางออกให้สนองคุณกันแบบนี้นี่หรือคะมีจิตใจคิดในด้านดีกันบ้างไหมพี่พเยียทาริการ้องกรีดกรีดเต้นเร่าๆแล้วเข้ามาดึงพเยียลากไปทางหนึ่งพี่เยียไม่ยอมเข้าใจบ้างเลยเข้าใจนะทาไม่ได้ชั่วแล้วทาก็รักคุณพี่ด้วยคุณพี่เองก็รักทาทำไมไม่ให้เขาเลิกรากับคุณศรีก่อนล่ะคะต่อจากนั้นจะเป็นยังไงก็ให้เป็น แล้วนางก็เดินหนีบอกกล่าวต่อสุธาอีกด้วยว่าความลับน่ะไม่มีในโลกจะให้โอกาสคุณทำดีกลับตัวกลับใจซะหากยังไม่มีวี่แววอย่าว่าอีเยียปากบอนก็แล้วกัน แต่ทาริกากับสุธาไม่ได้สำนึก มีเวลาก็จะอยู่ด้วยกันเคล้าเคลียกันให้ทวิปิยาได้เห็นและสุธาเคยเรียกทวิปิยาเข้าไปรับคำสั่ง ขืนแกบอกแม่แกนะแกจะเจ็บตัวเข้าใจไหม เด็กหญิงมองดูด้วยแววตาเฉยๆนิ่งๆฉันพูดกับแกได้ยินไหม ทวิปิยาพยักหน้า รับปากสิ อย่าพยักหน้า เสียกิริยา ไหนแม่แกอุตส่าห์อบรม ก็โธ่มันมาจากกลางตลาดนะคะ มันจะดีวิเศษแค่ไหน พี่สีอาจจะหมดแรงเปล่า เด็กหญิงมองดูทาริกาแล้วก็เบะปาก มาจากกลางตลาดก็ยังดีกว่าคนใจง่ายนอนกับผู้ชาย อีหมวย อินนางหมวย ทาริกาถลันมา แต่สุธาหยุดเอาไว้ก่อน พี่เองดีกว่า ทา เขาก้าวสามขุมมาหาทวิปิยา จับหล่อนลอยพ้นพื้น แล้วเอาโยนลงบนเตียง เด็กหญิงหงายหลังมองเขาอยู่ ไม่มีแววหวาดกลัว นอกจากรอดูท่าว่าเขาจะทำสิ่งใดต่อไปอีกบ้าง เขาตระหง่านง้ำเหนือร่างกระจ้อยร่อยนั้น ถ้าแกบอกแม่แก แกจะต้องเจอแบบนี้ เขากางมือออกขยำลงคอเล็กๆนั้น มืออีกข้างก็ฟาดแรงๆตามตัวเด็กหญิง ดวงตากลมๆของทวิปิยาเหลือกกลับ ร้องก็ไม่เต็มเสียง เพราะคอถูกบีบ แกจำให้ดีนะ จำใส่สมองแกเอาไว้ ฉันจะจัดการแกซะ เขาคลายมือออก เอานิ้วชี้ปาดขวางอย่างแรง เด็กหญิงร้องกรีดแล้วพเยียก็ถลันเข้ามาพอดี นางร้องลั่นด้วยความตกใจสุดขีด อะไรกันคะ อะไรกัน เด็กหญิงร้องไห้จ้าด้วยความหวาดกลัว ขู่คุณปิยาสิคะนี่ พวกคุณนี่มันเลวชาติจริงๆ นางปริพาททั้งสองคนพร้อมๆกัน เอาเถอะค่ะ จะสมสู่กันยังไงก็ทำไป จะเตือนคุณปิยาไม่ให้พูดเอง จะไม่บอกคุณศรีอีกด้วย แต่ฟ้าดินเห็นลิขิตฟ้าดินออกมาเป็นแบบนี้ แต่สักวันหนึ่งที่เสวยสุขกันปรีเปรมแล้ว ฟ้าดินก็จะทวงคืน ระวังวันนั้นให้ดีแล้วกัน ไปค่ะ คุณปิยา เจ็บตรงไหนบ้างคะ โถ นางรำพึง จำไว้นะคะว่ากลัวหมาก็ยังไม่ต้องกลัวเท่านี้ คนบางคนร้ายกว่าหมา สุธาจะตามไป แต่ท้าวริกาขวางเอาไว้ มันว่าเราเป็นหมา แล้วค่อยจัดการเถอะค่ะ พี่เยียไม่พูดแน่ๆ เราจะต้องวิตกไปใหญ่ พี่ไม่ชอบให้ใครมาชี้หน้าด่า จะจัดการซะสองคนนั่น เชื่อทาเถอะค่ะ แล้วจะดีเอง ทามั่นใจแค่ไหนว่ามันจะไม่พูด ทารู้จักพี่เยียดี ถ้าลองลั่นวาจาแล้วจะไม่มีเปลี่ยน หรือคุณพี่กลัวฟ้าดินถึงจะต้องปิดปากพี่เยียซะ ไม่กลัว แต่กลัวว่าสีจะรู้ เราไม่บอกซะอย่าง แต่ทาอดคิดไม่ได้นะคะ ถ้าเราสองคนจะต้องแอบซ่อนน่ะ จะอดทนได้สักแค่ไหน มันทรมานเหลือเกิน คุณพี่ทรมานเหมือนทาไหมล่ะคะ